สวัสดีครับวันนี้ Multi Ladder X นะครับมาดูการใช้งานรุ่น MX-13 นะครับมาถึงขั้นตอนแรกเลยนะครับเราเปิด แผ่นเชือกออกนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เอาขานะครับวางไว้ประคองไว้นะครับแล้วก็เดินขึ้นทีละชั้น แล้วตัวล็อกก็จะล็อกนะครับเดินขึ้นไปทีละชั้นเลยนะครับ ตัวล็อกถ้าล็อกก็คือจะมาชิดตรงนี้ ล็อกเรียบร้อยครับ พอได้แล้วนะครับทีนี้เราจะใช้งาน คนละภาค ได้3 เมตร 8ครับ ตัวขอบด้านนี้จะเป็นยางด้านข้างจะแข็งแรงมากนะครับเป็นอลูมิเนียมหมดเลย ส่วนตัวปรับระดับเป็นขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นได้เลย ส่วนตัวปรับระดับเป็นขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการพับเก็บกันนะครับ ก็คือตั้งขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็ขา ตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้น เอามือประคองนะครับประคองด้านบน กดล็อก ทางซ้ายและขวา ขั้นแรกมันจะไม่ลงมาแต่ขั้นต่อไปจะลง แล้วก็ เก็บนะครับ ใช้งานง่ายครับ